จะบ้าเหรอไม่ได้นะ ยังไงอะเราก็ต้องลองดูสักตั้งนะ เราสองคนน่ะตัดสินใจมาอยู่ที่นี่แล้วนะเธอ
พี่ว่า หน้าตาสวยๆอย่างน้องนี่ ไม่น่าจะมาเป็นชาวสวนนะ
แล้วต้องทำยังไงล่ะจ๊ะ
ก็มาอยู่กับพี่ไงจ๊ะ
เอาก็เอาวะ ลองดู
โอ๊ย หน้ามืด โอ๊ย
พี่กัน พี่กัน
ไหวไหม ลอง
มันร้อนทั้งเหนื่อยเนี่ย ร้อน
เป็นไงบ้าง ชีวิตชาวสวน
เหนื่อยมากเลยพี่ ไม่คิดว่ามันจะเหนื่อยขนาดนี้เลยนะเนี่ย
เอานะคุณ เดี๋ยวก็ชินเองแหละ ก็ชีวิตแบบนี้ไม่ใช่เหรอเป็นชีวิตที่คุณต้องการอ่ะไหนคุณบอกว่าคุณเบื่อชีวิตในกรุงเทพแล้วไง อยากมาอยู่ชีวิตแบบบ้านสวนบ้านไร่แบบนี้ไม่ใช่เหรอ
มันก็จริงแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะสิ เมื่อยหมดเลยเนี่ย
คุณก็ทนเอาหน่อยแล้วกันนี่เราเพิ่งมาอยู่ไม่ถึงเดือนเลยนะ เดี๋ยวคุณก็ชินเองแหละ สู้ๆ
อ่า เหนื่อยอะ
กัน กันเว้ย กัน
เสียงคุ้นมากเลยอะ
เฮ้ย กลับมาบ้านเนี่ยไม่บอกไม่กล่าวเลยนะเว้ย เป็นไงบ้างวะ สบายดีไหม
สบายดี ก็ขอโทษด้วยแล้วกันที่ฉันไม่ได้แวะไปหาเพื่อนๆอ่ะพอดีช่วงนี้ยุ่งๆอยู่กับทำสวนทำไร่ที่บ้านอ่ะ อยากจะให้มันเข้าที่เข้าทางเร็ว
เฮ้ย แล้วเมื่อไหร่จะมีลูกวะ
ๆ <laughs> มีลงมีลูกอะไรกันแล้วนี่ฉันสองคนยังไม่ได้แต่งงานกันเลยนะ
เฮ้ย รีบๆเลยนะเว้ย แฟนหน้าตาสวยขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวคนอื่นเขาจะแย่งเอาไปนะเว้ย
ว่าแต่เองเหอะเป็นไงช่วงนี้ทำอะไรล่ะดูร่ำรวยเป็นพิเศษนะเราอะฮะ
อ๋อ ก็ทำเกี่ยวกับธุรกิจขนส่ง นายหน้าขายที่ดิน ขึ้นลงกรุงเทพ ทำหลายอย่างว่ะเพื่อน
อืมเอาแล้วไอ้ ทำสวนทำไร่ไม่ทำแล้วเหรอ
โอ้ย โอ้ยไม่ทำแล้วเหนื่อยกว่าจะได้เงินต้องคอยประคบประหงมพอออกลูกออกผลนะราคาตกอีก ทำไปก็ขาดทุนไม่คุ้มว่ะ
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นน่ะเราจะไหวเหรอพี่ หรือว่าเราจะกลับกรุงเทพดีอะ
จะบ้าเหรอไม่ได้นะ ยังไงอะเราก็ต้องลองดูสักตั้งนะ เราสองคนนะตัดสินใจมาอยู่ที่นี่แล้วนะเธอ
เอาปุ๋ยมาส่งครับ
ครับครับ ก็เดี๋ยวสองคนคุยกันไปก่อนนะเดี๋ยวฉันไปจัดการข้างล่างกัน
นี่ ถามจริงๆเหรอ คิดยังไงถึงทิ้งกรุงเทพมาอยู่ต่างจังหวัด มาทำไร่ทำสวนเนี่ย
คิดว่าน่าจะคิดผิดอะจ๊ะ
เหรอ คิดจะเปลี่ยนใจไหมล่ะ พี่ว่า หน้าตาสวยๆอย่างน้องนี่ ไม่น่าจะมาเป็นชาวสวนนะ
แล้วต้องทำยังไงล่ะจ๊ะ
ก็มาอยู่กับพี่ไงจ๊ะ
จะให้ทิ้งพี่เขาเลยเหรอจ๊ะ
ออกแบบนี้ไหมล่ะ พี่อะ มียาอยู่ตัวหนึ่ง เอาให้มันกินผสมกับน้ำยาตัวนี้นะกินเข้าไปแล้วมันทำให้ป่วยไม่ถึงตาย พอมันป่วยมันทำสวนไม่ได้ เราเองก็ทำสวนไม่เป็น ก็ค่อยหาเรื่องเลิกลากันไป เอาไหม
เอาก็เอาวะ ลองดู พี่การดื่มน้ำเย็นๆก่อนจ้ะ จะไปสวนจะได้มีแรง
ขอบใจจ้ะ เออวาวันนี้วาก็พักผ่อนอยู่บ้านนะเห็นบ่นเหนื่อยมาหลายวันแล้ว เดี๋ยวพี่จัดการเอง
จ้ะ
เอ๊ะ โอ๊ย หน้ามืด โอ๊ย โอ๊ย
พี่การ พี่การ พี่ฟื้นแล้วเหรอจ๊ะ
ไอ้ฉันเป็นอะไรอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้จ้ะ อยู่ๆพี่ก็เป็นลมล้มไปอ่ะ
อ๋อ แล้วฉันเป็นอะไรอ่ะทำไมฉันมองอะไรไม่เห็นเลย
คงเป็นลมหน้ามืดนั่นแหละ คนไม่ได้ทำสวนมานาน พอมาโหมแรงเข้าก็เป็นแบบนี้แหละ
เอาแล้ว วุฒมาได้ไง
อ๋อ ว่าเขาโทรตามให้ฉันมาช่วยฮะ ผู้หญิงอยู่ตัวคนเดียว ทำอะไรไม่ค่อยถูกอ่ะ
เอาแล้ววาไปมีเบอร์วุฒได้ยังไง
อ๋อ ก็วันก่อนที่ฉันมาไง ฉันก็เลยให้เบอร์โทรไว้ เผื่อมีธุระฉุกเฉินแบบนี้แหละ เอ้ย ไม่มีอะไรแล้ว ฉันกลับก่อนนะเว้ย พักผ่อนเยอะๆ เดี๋ยวก็หาย
เออขอบใจเองมากนะ
เออ มาละ
มันก็จริงอย่างที่พี่วุฒิว่านะพี่ พักผ่อนเถอะจะได้หายเร็ว เออพี่เดี๋ยวฉันจะออกไปข้างนอกอ่ะพี่จะกินอะไรไหม
เออ วันนี้อยากกินผัดผงกะหรี่เนี่ย ช่วยทำให้พี่กินหน่อยสิ
ได้ได้เดี๋ยวฉันออกไปซื้อนะ
จ้ะ
เอ้า
เออ ว่ามีอะไรหรือเปล่า
เปล่าเปล่าเปล่าจ้าไม่มีอะไรหรอกเออเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
จ้าจ้า
นี่สร้อยตามที่สัญญา
แหม มาแต่เช้าเพื่อเอาสร้อยมาให้เนี่ยนะเล่นเอาซะตกใจหมดเลยอะ
ไม่ได้เอาสร้อยมาให้อย่างเดียวนะ จะมาเอาอย่างอื่นด้วย
โอ้ยพี่ก็
ไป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 
เดี๋ยวพี่ พี่ว่าพี่กันอะเขามองไม่เห็นจริงเหรอ
ไม่น่าเห็นนะ ถ้ามันเห็นน่ะ มันคงทนไม่ได้หรอก
ก็จริงแหละ
ไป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 
โอ้ยพี่ ไม่มีอารมณ์แล้วอะเห็นหน้าผัวแล้วก็ไม่มีอารมณ์แล้วอะ ไปตลาดกันเถอะป่ะ นะเดี๋ยววันหลังค่อย
อ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้
ตะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งเอง
ตะ
เออเป็นไงบ้างวะ ได้มาไหมผงกะหรี่น่ะ
หมดนะพี่เดี๋ยวฉันทำอย่างอื่นให้กินแล้วกันนะ
อ๋อแล้วทำไมถึงไปนานจัง
ก็มัวแต่หาผงกะหรี่ให้พี่นั่นแหละ
อ๋อ
ว่าแต่พี่อะเป็นไงบ้าง
ก็ดีขึ้นแล้วแหละไม่เป็นไรแล้ว เหลือแค่ตาเนี่ยแหละที่ยังมองไม่เห็นน่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันไปทำอาหารก่อนนะ
วา
หึ
วามีอะไรจะบอกพี่หรือเปล่า
ไม่มีนี่ พี่มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
เปล่าจ้ะ
งั้นเดี๋ยวฉันไปทำกับข้าวก่อนนะ อุ๊ย ใจหมดเลยพี่
จะตกใจทำไมล่ะยังไม่คุ้นเคยกันอีกเหรอถ้างั้นเนี่ยจะต้องทำให้คุ้นเคยไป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 
นี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่กันก็เห็นเข้าหรอก
โอ้ยจะเห็นอะไรล่ะเมื่อกี้พี่เดินผ่านมันมามันไปทางท่าน้ำนู่น ไปไม่ไหวแล้วเมื่อวานก็อดไปทิ้งแล้วไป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  ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยพี่มาหาใหม่นะจ๊ะ
นี่พี่มองเห็นเหรอ
ใช่ ฉันน่ะมองเห็นมาตั้งนานแล้ว แต่ฉันอยากรู้ว่าแกสองคนน่ะจะเลวกันไม่ได้ถึงขั้นไหน
มันไม่ใช่อย่างที่พี่คิดนะ
มันยังต้องคิดอะไรอีกเหรอฮะ หลักฐานมันก็ชัดอยู่ขนาดนี้แล้วอะ
พี่วุฒิอะพี่วุฒิเขาบังคับฉันนะพี่
พอเลยบังคับเหรอฮะ บังคับเหรอ แล้วตอนที่แกใส่ยาให้ฉันกินน่ะตอนนั้นมันบังคับแกด้วยไหม
เอาแบบนี้ไหมล่ะ พี่ มียาอยู่ตัวหนึ่ง เอาให้มันกินผสมกับน้ำยาตัวนี้นะกินเข้าไปแล้วมันทำให้ป่วยไม่ถึงตาย พอมันป่วยมันทำสวนไม่ได้ เราเองก็ทำสวนไม่เป็น ก็ค่อยหาเรื่องเลิกลากันไป เอาไหม
ถ้าวันนั้นนะฉันไม่ได้ยินแกสองคนคุยกันนะฉันคงไม่รู้ว่าแกสองคนมีแผนชั่วๆแบบนี้หรอก
พี่การดื่มน้ำเย็นๆก่อนจ้ะจะไปสวนจะได้มีแรง
เอ๊ะ โอ๊ย หน้ามืด โอ๊ย
พี่การ พี่การ
แกมันนางงูพิษ คิดจะสบายด้วยวิธีต่ำๆแบบเนี้ย ส่วนแกไอ้วุฒิ ไอ้นิสัยสันดานลักกินขโมยกินนะไม่เลิกสักทีนะแก ฮะ ไป ถ้าแกสองคนชอบกันมากนะ ก็ออกไปจากบ้านฉันไป
ก็ได้
หยุดอย่าขยับ ผมขอจับคุณในข้อหามียาเสพติดไว้ครอบครองเพื่อจำหน่าย ผมขอเชิญคุณสองคนไปโรงพักด้วยครับ
โอ๊ยนี่มันอะไรกันเนี่ยที่แท้ก็รวยเพราะธุรกิจส่งออก คือส่งยาเหรอโอ๊ยชีวิตฉัน
ผมขอเชิญคุณสองคนไปโรงพักด้วยครับ
ไม่ฉันฉันไม่รู้เรื่องนะฉันไม่เกี่ยวอ่ะ
ไม่เกี่ยวได้ไงครับอยู่ด้วยกันเดี๋ยวถ้าไงขอเชิญไปโรงพักก่อนนะครับค่อยไปแก้ต่างกันเชิญครับเชิญไป เชิญมาทั้งสองคนเลยไป
เหมาะสมกันแล้วผีเน่ากับลงผุ พวกเอง